สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะ พี่แนะนำหมวกโครเชต์ใบนี้นะคะ หมวกโครเชต์ใบนี้เราจะถักจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ ขอบนะคะ เป็นขอบโครเชต์นะคะ วิธีทำขอบโครเชต์เป็นแบบที่สองนะคะ คลิปลิงก์ที่เกี่ยวข้องขอบโครเชต์หรือปอมปอมที่เราต้องการจะติดนะคะ เดี๋ยวพี่ส่งคลิปลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายคลิปวิดีโอนี้ก็ตามไปดูได้นะคะ หมวกใบนี้เราถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ความสูงตั้งแต่ตรงแถวสีตรงนี้ถึงขอบนะคะ7นิ้ว แล้วก็ลดกลางหมวก วิธีลดกลางหมวกจะใช้เทคนิคเดียวกันกับการถักนิตติ้งนะคะ ลดโดยการใช้ F เกี่ยวหน้านะคะ ลาย แถวที่สำคัญที่สุดคือแถวเริ่มต้นที่ต่อจากขอบนะคะ จะเป็นตัวกำหนดว่าลายคุณจะถัก กี่แถวลายนะคะ ของพี่เริ่มต้นตรงนี้92นะคะ92หาร4ลงตัวได้23ลายที่เป็นลายสีน้ำตาลรอบแรก ถ้าคุณจะเพิ่มหรือคุณจะลดนะคะ แถวรวมแถวแรกที่ต่อจากขอบนะคะ จะเป็นตัวกำหนดนะคะ หารด้วย4ลงตัวนะคะ ขอบอันนี้ขึ้นอยู่กับรอบศีรษะแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้พี่ใช้ไหมพรมอีเกิลนะคะ เส้นขนาด4 ply จะใช้3สี นะคะ สลับกัน นะคะ เวลาถักเส้นเดียวนะคะ สีเลือกตามชอบ นะคะ ของพี่ใช้3สีนี้นะคะ เข็มโครเชต์นะคะ พี่จะถักไหมพรม4 ply เส้นเดียว ใช้เข็มทอง2หัวยี่ห้อทิวลิป เบอร์ที่พี่ใช้คือ6/0นะคะ ถ้าเข็มกับไหมแตกต่างไปจากต้นแบบคุณต้องคำนวณเองนะคะ ถ้าเหมือนกับพี่ก็ถักตามพี่ได้เลยนะคะ เข็มสอดนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ อุปกรณ์มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะ หมวกใบนี้นะคะ พี่จะเริ่มงานโดยการถักขอบนะคะ ขอบเป็นขอบแบบที่สองนะคะ วิธีถักเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ตามไปดูได้นะคะ ตัวหลักที่ขึ้นพี่ขึ้น8โซ่นะคะ ความยาวของขอบนะคะ เวลาเราคำนวณก็คำนวณจากรอบศีรษะเรานะคะ พอดีพอดีไม่คับไม่หลวมนะคะ ของพี่ถ้านับตรงลอนตรงนี้นะคะ นับลอนที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ได้40ลอนนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเชื่อมเป็นวงกลมแล้ว ขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่1นะคะ พี่จะเริ่มตัวแถวที่เริ่มต้นนี้นะคะยังไม่นับเป็นแถวที่หนึ่งนะคะแถวเริ่มต้นจะเป็นแถวที่ทำให้หลักของหมวก ลงตัวนะคะพี่จะถักโดยการถัก x วนรอบทั้งหมด92หลัก นะคะเวลาเราถัก นี่นะคะโซ่หนึ่งแล้วก็ x นับเป็นหนึ่งนะคะ หลักที่สอง นี่นะคะถ้าเราจะเพิ่มก็เพิ่มลงตรงช่องนี้นะคะ3 4ถักไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นับให้ครบค่ะ5 6ถักสองแล้วก็เพิ่มหนึ่งนะคะ ถักวนไปรอบค่ะ ลายที่จะถักนะคะหาร4ลงตัวพี่จะเริ่ม92หลักค่ะ หลังจากแถวเริ่มต้นนะคะเราถัก x วนรอบนะคะได้92หลักเราปิดงานตรงจุดเริ่มต้นนะคะดึง C แล้วขึ้นด้วยโซ่3นะคะ ลายจะถัก โซ่3แล้วก็ F 2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะคะขั้นด้วยโซ่1พอขั้นด้วยโซ่1เสร็จแล้วนะคะข้ามไป3หลักค่ะ1 2 3ลงหลักที่4ถัก F 3ครั้งลงไปในหลักเดียวกันค่ะ ขั้นด้วยโซ่1นะคะแล้วนับไป3นะคะ1 2 3ลงหลักที่4ถักแบบนี้วนรอบนะคะ โซ่1ค่ะ1 2 3ลงหลักที่4โซ่1นะคะข้าม1 2 3ถักแบบนี้นะคะวนรอบค่ะ แถวที่หนึ่งของลายนะคะเราจะถักด้วยสีทองวนรอบ นะคะนับตัวหลักตรงนี้จะได้ทั้งหมด23หลัก23หลักมาจาก92ที่เราเริ่มตรงแถวเริ่มต้นตรงนี้นะคะ92หาร4จะได้ตัวนี้ค่ะออกมาทั้งหมด23ตัวนะคะหลังจากนั้นนะคะสีน้ำตาล เราปิดงานนะคะดึง C ผ่านเราค้างไว้ก่อน เปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ เอาสีแดงเข้ามาไว้ในมือนะคะเริ่มงานตรงไหนก็ได้ช่องไหนก็ได้นะคะเลือกเอาแล้วแต่สะดวกนะคะของพี่พี่จะเริ่มแถวนี้เลย ต่อตรงนี้นะ เอาสีแดงนะคะเข้าไปไว้ในงานวางด้านหลังนะคะ แล้วก็ เริ่มงานตรงนี้ ขึ้นโซ่สาม นะคะ ขึ้นโซ่สาม เสร็จแล้วนะคะ ตัวแรกโซ่สามแทน F นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงมาถึงด้านล่าง นี้นะ แล้วถัก F ตัวที่สอง มันจะเกี่ยวลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะ ตัวที่สาม งานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้ว ตรงนี้นะ ตรงโซ่สามที่เว้นนี่นะคะ ลงตรงกลาง ถัก F สามครั้งค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วลงตรงช่องนี้นะ ที่เราเว้นไว้ โซ่หนึ่งนะคะ ตัวสีน้ำตาลมันจะขึ้นไปอยู่ตรงกลางนะคะ มันจะค่อมสีน้ำตาลไปเลยค่ะ นี่ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ถักแบบนี้นะคะ วนรอบค่ะ ปิดงานสีที่สองนะคะ สีแดง สีแดงมันจะถักสับวางลงไปในของสีน้ำตาลนะคะ งานจะจบโดยการที่ถักโซ่หนึ่ง แล้วนับขึ้นไปตรงโซ่สามนะคะ ดึง ผ่าน ดึงไหมออกมาไว้แบบนี้ สีน้ำตาลอยู่นี่นะคะ สีแดงอยู่นี่ ต่อไปเราจะเปลี่ยนสี เป็นสีฟ้า เราจะใช้สามสีนะคะ ถักเหมือนกันค่ะ ถักเหมือนเดิมเลย เอาสีฟ้าไว้ด้านหลัง งานจะเริ่มตรงกลีบที่สองของสีน้ำตาล ขึ้นโซ่สาม แล้วถัก F ลงไปค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ลงตรงกลีบที่สองของสีน้ำตาล ลายจะมีอยู่เท่านี้นะคะ ถักสลับสี สลับไปสลับมา เดี๋ยวแถวต่อไปพี่จะโยงไหมสีน้ำตาลขึ้นมาให้ดูนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ถ้าใครจะเล่นสีมากกว่านี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ใส่ไหมเข้าไปเหมือนเดิม สีน้ำตาลอยู่นี่นะคะ สีแดงอยู่นี่ ถักวนมานะคะ เดี๋ยวปิดงานสีน้ำเงิน แล้วก็จะเริ่มงานด้วยสีน้ำตาลค่ะ หลังจากที่เราป้อนไหมทั้ง3สีเข้าไปในงานหมดแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มแรกเราถักด้วยสีน้ำตาลหรือสีทองนะคะ อันนี้นะ สลับด้วยแดงนะคะ แล้วก็สลับด้วยสีฟ้า แถวต่อไปนะคะ พี่จะโยงไหมสีน้ำตาลขึ้นมา ตอนที่เราดึงไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราจะโยง นี่นะคะ เวลาเราจะโยงไหม ให้เราเริ่มงานโดยการที่แทงแบบนี้นะ ตรงหลักที่2ของสีแดงค่ะ แล้วดึงไหมออกมา เราจะเริ่มงานโดยการถักลูกโซ่นะคะ แล้วก็ดึงไหมสีน้ำตาลขึ้นมาถัก นี่นะคะ ไหมสีน้ำตาลใส่ไว้ในเข็ม ดึงไหมออกมาตรงช่องนี้ แล้วก็เริ่มงานโดยการถักโซ่3พอโซ่3เสร็จแล้วก็ถัก F ลงไป2ตัว เป็นการเริ่มงานเหมือนที่เราถักปกติอะค่ะ ไหมมันก็จะต่อกันขึ้นไปแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล คั่นด้วยโซ่1แล้วมันก็ข้ามตรงนี้มานะคะแล้วเราก็ถักลายเราปกติ เดี๋ยวพอถักสีน้ำตาลเสร็จแล้ว เราจะโยงสีแดงก็โยงขึ้นมาเหมือนเดิม สีแดงมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็จะถักสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ความสูงตามต้องการค่ะ คั่นด้วยโซ่1นะคะ แล้วก็งานมันก็จะลงตรงนี้ ถักเหมือนกันหมดทุกแถวค่ะ เปลี่ยนสีสลับไปสลับมานะคะ ลายนี้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวพอได้ความสูงตามต้องการเรามาดูวิธีลดกลางหมวกนะคะ ถ้าใครจะเล่นสีมากกว่านี้ก็ใส่สีเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราถักสลับสีมาเรื่อยๆนะคะ งานเราออกมาจะหน้าตาแบบนี้ ทีนี้พี่ให้ดูงานด้านใน นี่นะคะ งานด้านในเราจะโยงไหมออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะไม่เห็นรอยต่อของไหมเลย ทีนี้มันมีวิธีที่ทำให้มันไม่รั้ง ถ้าเราโยงแบบนี้นะคะ ถ้าเราโยงโดยที่ไหมพอมันจบตรงนี้เสร็จเนี่ย แล้วโยงขึ้นมาแบบนี้เลย มันจะทำให้งานรั้ง นี่นะคะงานมันจะดึงสีแดงเห็นไหมคะสีแดงมันจะโน้มอย่างนี้มันมีวิธีไม่ให้มันดึงนะคะ ตรงนี้นะด้านหลังเดี๋ยวอันต่อไปพี่จะถักสีทองนะคะ ตรงนี้ ตรงที่เราปิดงานตรงสีทองตอนที่ก่อนจะเว้นนะคะ เนี่ยค่ะเราขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่สอง เราทิ้งงานไว้เราค่อยเอามาใช้เหมือนกันพวกนี้เหมือนกัน ขึ้นโซ่สองแล้วทิ้งไว้นะคะทีนี้พอเวลาเราจะเอามาใช้เนี่ยไอ้โซ่สองเนี่ยมันจะขึ้นมาสูงเท่าระดับตัวสีแดง เวลาเราจะใช้เราก็แทงไปตรงกลางของสีแดงตรงนี้นะคะ เราก็ เอาห่วงออกมา แล้วเราก็สามารถถักได้เลยมันก็จะไม่รั้งเนี่ยค่ะสีแดงก็จะถักเป็นสีแดงได้ปกติ ไม่ต้องโน้มลง ถ้าอย่างเงี้ยงานจะเนียนนะคะ เปลี่ยนสีฟ้าเปลี่ยนสีแดงก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแถวต่อไปนะคะพี่จะถักสีน้ำตาลอีกแถวหนึ่งก็จะปิดงานแล้วค่ะ ปิดงานกลางหมวกนะคะใครต้องการสูงกว่านี้ก็ถักเพิ่มได้ก็จะเป็นเลเก้นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีเก็บงานนะคะแถวสุดท้ายข้างบนนี้ก่อนจะ เก็บกลางหมวกนะคะเราจะปรับงานตรงนี้ ที่มันเป็นช่องว่างอย่างนี้นะคะให้ออกมาเป็นเส้นตรง วิธีปรับงานนะคะ พี่จะจบงานด้วยสีเดียวกับที่ถักขอบนะคะคือสีทอง เริ่มงานตรงนี้นะคะโดยการถักโซ่หนึ่งพอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วเราถัก X ค่ะ นี่นะคะถัก X ลงบนตัว F แล้วตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม ถัก F ลงไปตรงกลางงานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบน F เราจะถัก X 3 ครั้งนะคะ3 ครั้ง3 หลัก ตรงกลางตรงนี้ พันหัวเข็มค่ะ ถัก F ตัวเดียว นี่นะคะ เราจะเก็บงานแบบนี้วนรอบแล้วก็มาปิดงานฝั่ง ทางนี้นะคะตรงที่จุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะลดกลางหมวกค่ะ พอเราถักตรงนี้นะคะเราต้องนับหลักด้วยนะคะว่าเราได้ทั้งหมดกี่หลัก แล้วเดี๋ยวเรามาหารกลางหมวกค่ะ มันจะได้ออกมาเท่าเดิมเพราะว่าตอนแรกที่เราเริ่ม92 92 หาร 4เดี๋ยวพอเราถักวนครบนะคะ ต่อ1ชุดเราจะได้เท่าเดิม1ชุดเราจะได้ออกมา4หลัก เนี่ยค่ะ1 2 3 4จะได้92เท่าเดิม นี่นะคะปรับงานแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลดกลางหมวกค่ะ แถวที่หนึ่งของการปรับหลักก่อนที่จะลดกลางหมวกนะคะ เราจะถักเริ่มตรงนี้ด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก x 2หลักลงไปบน f นะคะ ตรงนี้จะเป็น f แล้วข้างบนเนี่ยจะถัก 3x ถ้าเราถักอย่างนี้ทุกหลักนะคะ23คูณด้วย4มันจะ ได้92ทีนี้พี่ต้องการให้หลักมันจบที่90 90จะได้หาร15ลงตัวเราจะรวบ2หลักนะคะเพื่อให้หลักรวมเราเหลือ90เวลาเรารวบที่หลัก x นะคะรวบแบบนี้ถัก a นะคะ2จุดนะคะ ถักแบบนี้ อีกจุดหนึ่งมันก็จะกระจายอยู่ตรงประมาณกลางๆนะคะ แล้วเรานับหลักนะคะหลักเราจะได้90พอดี ปิดงานตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตรง โซ่หนึ่งที่เราเริ่มเราแทงแล้วเราดึงผ่าน เริ่มลดหลักนะคะ90หาร15จะได้6นะคะเริ่มช่วงที่1เราขึ้นโซ่3แล้วเราถัก F นะคะ ถัก F ไป5หลัก3แล้วนะคะ4 5ถัก F 5หลักข้าม1หลัก นี่นะคะข้าม1ช่อง ข้าม1ช่องค่ะ ถัก 5F ข้าม1ช่องนะคะถักแบบนี้วนรอบนะคะ แล้วพอปิดงานแถวต่อไปก็จะเป็น 4F ข้าม1หลัก วนรอบ 4F 3F 2F 1F นะคะ ข้าม1หลัก เป็นแบบนี้นะ หลังจากที่เราได้90หลักนะคะ92รวบไป2หลักเราได้90เราจะเก็บงานนะคะ90หาร15นะคะจะได้6เราจะเริ่มลด แถวที่1นะคะเริ่มด้วยโซ่3นะคะโซ่3จะแทน F เกี่ยวหน้านะคะเราจะลดโดยการใช้ F เกี่ยวหน้า โซ่3เป็น F เกี่ยวหน้าหลักที่1อันนี้หลักที่2นะคะ ถัก F เกี่ยวหน้า5หลักนะคะ3หลักที่4หลักที่5 F เกี่ยวหน้า5หลักข้าม1หลักนะคะ ถักแบบนี้ไปจนวนจนครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปิดงานแถวนี้นะคะ แล้วก็เริ่มลดแถวต่อไป ตอนนี้ก็ F เกี่ยวหน้า5หลักข้าม1หลักนะคะ ปิดงานลดกลางหมวกนะคะ แถวที่1ที่ทำการลด 5 F หน้านะคะ เว้น1เราจะกลับมาถึงตรงจุดเริ่มต้นตรงโซ่3มันก็จะข้ามหลักนี้เหมือนกันนะคะ ตอนที่เราเริ่มต้นโซ่3แทน F เกี่ยวหน้า เวลาเราปิดงานเราต้องแทงจากด้านหลังมาแบบนี้นะคะ แล้วโซ่3มันจะกลายเป็น F เกี่ยวหน้าเหมือนกับอีก4หลัก แถวต่อไปนะคะ ขึ้นโซ่3โซ่3แทน F เกี่ยวหน้าหลักที่1แถวนี้นะคะ โซ่3นับ1นะคะ นี่นับ2 4หลักนะคะ3 4 F เกี่ยวหน้า4หลักข้าม1นะคะ นะคะ เวลาปิดงานก็จะปิดเหมือนเดิมคือแทงตรงไปตรงข้างหลังแบบนี้นะคะ แถวนี้จะเป็น4แถวต่อไปก็จะเป็น3เป็น2เป็น1นะคะ ลดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนปิดงานตอนที่เหลืออยู่1หลังจากที่เราลดกลางหมวกมาเรื่อยๆนะคะ จาก5หลักเป็น4หลักเป็น3หลัก เป็น2หลักนะคะ แถวนี้ก่อนแถวสุดท้าย จะเป็น1หลัก นี่นะคะ1ข้าม1 1ข้าม1วนรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดไหม แล้วก็จะเก็บเศษ งานมันจะฝืนมือนิดนึงนะคะ หมุนตามวงกลมนะคะ ลาย F เกี่ยวหน้ามันจะดึงงานเข้าหาจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วก็ลดหลัก เราลดแบบนี้มาจนถึงหลักที่เราเริ่มโซ่3เมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บงาน นี่ค่ะตอนปิดงาน ก็แทงไปตรงข้างหลัง นะคะแล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วก็ตัดไหมค่ะ เอาปลายไหมนะคะใส่เข็ม นี่นะคะแล้วเราก็ เอาปลายเข็มนะคะเลาะตามนี่ค่ะเลาะตามลาย เลาะจากด้านบนนะคะสะกิดตรงช่องโซ่เนี่ยค่ะ พอเราวนอย่างนี้นะคะมันจะ ดึงได้ดึงให้หาศูนย์กลางได้ นะคะ วนมาจนถึงตรงจุดเริ่มต้น นะคะแล้วก็ดึง ลายมันจะชนเข้าหาจุดศูนย์กลางพอดีนะคะ ปิดงานค่ะ แล้วก็เอาเข็มซ่อนเข้าไปด้านใน ถ้าจะทำปอมก็เส้นนี้เอาไว้มัดปอมได้นะคะ ถ้าไม่ทำปอมเราก็เก็บได้เลย เก็บเราก็ล็อกไหมนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ตัดให้ชิด เราก็จะได้หมวก ลายพัดฐาน3สลับสีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมวกใบนี้ถักจากไหมเส้นเดียวนะคะยืดหยุ่นค่ะถ้าคุณจะลดขนาดนะคะ จำนวนหลักรวมที่เริ่มตรง แถวเริ่มต้นนะคะจะต้องหารด้วยสีลงตัวนะคะ สีสลับตามชอบนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ